สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เราเข้าสวน เราก็จะไปเก็บผักมานึ่งปลานะคะ ผักสดๆจากสวนของเราที่ได้มาก็มีมะเขือเปราะค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ดอกฟักทอง แล้วก็ยอดฟักทอง บวบงู มะระ ผักบุ้ง ตะไคร้ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ผักสดๆจากสวนนะคะทุกคน อยากกินอะไรเราก็เดินเข้าไปในสวน เราก็จะได้ทุกอย่างมาทำอาหารนะคะ วันนี้เราจะมานึ่งปลาแล้วก็จะมีเพื่อนมาทานข้าวด้วยนะคะทุกคน เราก็เตรียมกับข้าวด้วยการที่เราเข้าไปเก็บผักแล้วเราก็จะไปล้างปลาเราเอือบไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เพื่อให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะจะได้อร่อยอร่อย น้ำพริกเราก็ทำไว้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เหลือแต่เตรียมผักเพื่อที่จะไปนึ่งปลานะคะทุกคน ผักสดๆ อยากบอกว่ากลิ่นหอมมากค่ะ โดยเฉพาะแมงลัก แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นี่เราใช้แค่ใบนะคะ เราไม่ใช้หัวนะคะ เราแค่เอามารองซึ้งให้เขามีกลิ่นหอม และก็ใบมะกรูดใบใหญ่ๆของเราแบบนี้เลยค่ะ ใบมะกรูดของเราอุดมสมบูรณ์มาก ใบเขียวๆ เราเก็บมาแค่สี่ใบค่ะ เพื่อที่จะเอามารองก้น ส่วนมะเขือ เราก็เก็บมาสิบกว่าลูก มีผักแหนมหลายๆอย่าง นึ่งปลาของเราก็จะอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูนะคะว่านึ่งปลาของเราพอเสร็จแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน อยากให้ชม บวบงูของเราค่ะ บวบงูของเราตั้งแต่ปลูกมา นี่คือครั้งแรกที่เราจะได้กินนะคะ ลูกสวยมาก ยังมีอีกเยอะเลยค่ะอยู่ในสวน ลูกโตแล้วก็มี ลูกที่ยังเล็กก็เยอะ ส่วนมะระที่เราเอามานี่เพราะว่าเขาอยู่กับพื้นแบบนี้เนาะ แล้วมันเหมือนจะเขาเรียกอะไร เสี้ยน เสี้ยนดินเนาะ ภาษาอีสานเขาเรียกเสี้ยนดิน มันก็จะทำให้เขาเป็นแบบนี้ เราก็เลยเก็บมา แล้วเราก็จะกินสดกับน้ำพริกอันนี้ ส่วนอย่างอื่นเราก็จะทำเป็นนึ่งนะคะ นึ่งปลา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ เดี๋ยวเรามารอชิมนึ่งปลากันดีกว่าค่ะ ว่านึ่งปลาของเราจะออกมาหน้าตาสวยงาม น่ากินแค่ไหนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ